สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี ธนูลัคนาธนูประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี ธนูลัคนาธนูจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิป แก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำภาคฤดูร้อนเนี่ยเป็นยังไง อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในบางท่าน แก๊ปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วแก๊ปเป็นการดูแบบไทยดังนั้นวันที่อาจจะไม่เหมือนท่านอาจารย์อื่นๆ ที่ดูแบบตะวันตกนะจ๊ะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ลัคนาธนูประจำภาคฤดูร้อนนี้จะเป็นยังไงนะคะ แก๊ปขอพลังงานหน้าไพ่ด้วยค่ะ King of Cups 7ไม้เท้า 8เหรียญ The Fool 7ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่2ถ้วย จริงๆ แกมองว่าคุณน่าจะมีคอมมิตเมนต์เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันขาดๆเกินๆยังไงไม่รู้เนาะ แต่จริงๆอะไพ่ขึ้นนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริงตามหน้าไพ่แก๊ป เหมือนตัวคุณเองได้เอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนที่มันเป็นโมเมนต์หรือมันเป็นความรู้สึกที่คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดและมันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนคุณรักเขาข้างเดียวอะ มันเป็นไพ่ที่คุณพยายามอยู่คนเดียว มันเป็นไพ่ที่คุณพยายามรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นั้น คุณเป็นคนกำหนด คุณเป็นคนจัดการความรักความสัมพันธ์นี้ได้ ด้วยตัวตนของคุณเพียงคนเดียว ไพ่ขึ้นว่ามันมีความต่างในความสัมพันธ์นั้นชัดเจน คุณรู้ดี เขารู้ดี ว่าคุณกับเขามันไปต่อกันได้แค่ไหน แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่าตอนนี้คุณกับเขาต่างมีอิสระซึ่งกันและกันไปแล้วอะจริงเหรอคะพลังงานหน้าไพ่บอกแก๊ปหน่อย ชีวิตเขาสองคนเนี่ยเป็นยังไงอีกคะแก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ10ถ้วย The Hierophant King of Wands ขอไพ่เพิ่ม2ใบค่ะ Queen of Wands เนี่ย แล้วก็ได้ไพ่9ดาบแก๊ปมองว่าจริงๆอ่ะเขาน่าจะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับใครบางคนในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ชาวราศีธนูลัคนาธนูเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะไปสักพักแล้วนะ ไปแบบ10ถ้วยไปแบบคิงถือไม้เท้าควีนถือไม้เท้าและ9ดาบ แปลว่าอะไร ภายนอกดูว่าการไปของเขามันดูหวือหวา มันดูทุกคนน่าอิจฉามันดูว่าทุกคนจะต้องตราตรึงในความสัมพันธ์ที่เขาไปและเขาได้เผชิญในความรู้สึกนั้นๆ แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่า นี่เป็นความสุขจอมปลอมใช่เขาไปด้วยกันจริงเขาดูมั่นคงในความสัมพันธ์กันจริงแบบ เปิดเผยว่าคบกันรักกันรักเอ่ย แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่าในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่เขาได้มีความลับบางอย่างซ่อนเอาไว้ ที่นอกเหนือของคำว่าเปลือก มันคืออะไรอะคะไพ่ต้องการบอกอะไรอีกคะให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูถ้ามันเป็นเรื่องจริงจะได้เป็นคีย์ล็อกให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ move on เพราะไพ่ขึ้นว่าคุณยังไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ไพ่ขยายหน่อยสิอะไรคือหน้ากากที่เขากับคนใหม่ปูทางเอาไว้คะแก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ2ไม้เท้า7ดาบ1เหรียญ The Hangman แล้วก็ได้ไพ่ The Moon อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองจริงๆอ่ะหน้าไพ่ขึ้นนะคะว่า ขึ้นว่าใน story ใน moment ตอนนี้ที่เขาไปกับคนใหม่อ่ะ มันคือเปลือก เขาคนหน้าของชาวราศีธนูลัคนาธนูที่เลิกกับคุณไปอ่ะพลังงานหน้าไพ่ขึ้นเด่นชัดมากๆว่า เขาไม่ได้คิดจะเอาคนนี้จริงจังคนคนนี้แค่ตอบโจทย์เขาบางเวลาณตอนนี้ในโหมดชีวิตเขาตอนนี้เท่านั้น เขาจึงจำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์นี้ณโมเมนต์นี้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้คิดจะจริงจังเลยไม่ได้คิดจะ อะไรเลยอะที่สำคัญความมั่นคงที่เขาได้รับจากไพ่ตอนนี้จากคนใหม่ที่เขาคิดว่าเขามั่นคงมาก จริงๆไม่ได้มั่นคงนะ ถ้าเป็นจริงตามไพ่มันเป็นการมั่นคงแบบมีหนี้มีสินนะคะ รวยเงินหมุนนั่นเอง ถ้าดูตามหน้าไพ่นะ อ่าฮะ มันเป็นรักเรา 2-3 คนน่ะเนาะ ยังไงไม่รู้จริงๆแกจะใช้คำว่ารักเรา 2-3 คนไม่ได้เพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นว่าคุณกับเขาได้เลิกรากันไปแบบเด่นชัดมากๆเลยอะนะคะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะไพ่ต้องการแนะนำอะไรให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูในเดือนเมษายนนี้คะแก๊ปขอหน้าไพ่ด้วยค่ะ 3ถ้วย The Emperor 6ไม้เท้า 9เหรียญ The Magician ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คุณได้ไปยุ่งกับคนที่โคตรมีเสน่ห์เลยอะหน้าตาไม่ดีนะ โปรไฟล์ไม่เลิศเลย แต่โคตรของโคตรมีเสน่ห์เลยอะมีเสน่ห์แบบ ที่สุดอะแบบโอ้โห อยู่กับใครคนไหนก็เคลิ้ม อยู่กับใครแบบ คนนั้นก็หลงอะนะ ที่สุดเลยอะไพ่คำแนะนำขึ้นว่าณตอนนี้เขาออกจากชีวิตคุณไปในอนาคตนะคะ แต่เกิน6เดือนถึง1ปีแน่นอน เขามีโอกาสกลับมาหาคุณ กลับมาในห้วงของวัยที่ ไปไหนไม่รอดแล้ว แล้วก็กลับมาตายรังที่คุณ แต่โชคดีจังเลยอะค่ะ ชาวราศีธนู ไพ่ขึ้นว่าคุณไม่เอาแล้วเด้อ หน้าไพ่ขึ้นว่าคุณไม่มีใครด้วยในวันนั้นน่ะ แต่หน้าไพ่ขึ้นว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไปโฟกัสที่สิ่งอื่น การงาน การออกกำลังกาย การเดินทาง การสร้างฐานะเพื่อตัวเองโดยที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักแล้ว ในอนาคตในวันนั้นวันที่เขากลับมานะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นว่าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาแล้วในวันนั้น คือดีนะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ เรามาดูไพ่กันสิว่าเราตอนนี้เขาคิดยังไง กับชาวราศีธนูลัคนาธนูคะ คนที่เขาทิ้งชาวราศีธนูลัคนาธนูไป อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ The Sun เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ The Lover จริงๆเขาก็รู้สึกดีกับคุณละ แต่ความรู้สึกดีนะมันหมดไปแล้วว่า เขามองว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู แต่เขามองว่า คุณไม่ตอบโจทย์ในการเดินทางในชีวิตของเขาบางเรื่อง ดังนั้นเมื่อคุณไม่ตอบโจทย์ เขาจึงรู้สึกว่า เขาไม่มีประโยชน์ ที่จะต้องมาหยุดอยู่ตรงนี้นานๆ เขาเลือกที่จะโฟกัสที่จะเดินทาง เพื่อไม่ได้ตามหาคนที่รักเขา แต่เขาเลือกที่จะเดินทาง เพื่อเจอความสุขที่เขาตามหาว่าเนี่ยมันคือความสุขของเขาจริงๆ ความสุขที่เขาหาแรงบันดาลใจ ความสุขอันบังเกิดจากความรักตัวเองของเขาเป็นที่ตั้งนะคะ เขามองว่าชาวราศีธนูมองว่าความรักต้องเป็นเรื่องของคนในครอบครัว เรื่องของเรา เรื่องของอนาคต แต่เขาไม่คิดเลยค่ะ เขาคิดแค่เรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะ จริงๆนะนาภัยขึ้น ถ้าไม่ใช่ขออภัย <laughs> ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ นะ แล้วนี่คือพลังงานหน้าไพ่ของเดือนเมษาคม เอ้ย เมษายนพูดผิดขออภัยนะคะสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แก๊ปไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ บ๊ายบาย